เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าว่ายน้ำ ทำนายว่าช่วงนี้คุณจะเหนื่อย จะมีปัญหาทำให้คุณไม่สบายใจ ซึ่งเป็นปัญหาจากคนรอบข้างที่เป็นญาติสนิท อาจมีปากเสียงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันได้ ระยะนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิด ความรักคนโสดไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีคนมาขายขนมจีบคุณ เร็วๆนี้จะมีเพศตรงข้ามที่อายุมากกว่าก้าวเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแน่นอน และรักครั้งนี้ของคุณจะสดใสเหมือนฟ้าที่เบิกบานในฤดูร้อน ส่วนคนมีคู่ในระยะนี้พยายามรักษาสัมพันธภาพกันไว้ให้ดีๆ อย่าพ่อแง่แม่งอนกันบ่อยนัก อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ควรปล่อยมันลงบ้าง อย่าถือทิฐิ ระวังเรื่องมือที่สามที่อาจจะเข้ามาแทรกในช่วงนี้ให้ดีๆ ดวงการเงินการงาน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโชค มีลาภเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจ ลูกหนี้ที่เคยยืมเงินไปก็จะใช้คืน การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นงานราชการ บริษัท หรืองานส่วนตัว จะไม่ค่อยมีปัญหาติดขัดอะไร ทุกอย่างที่ทำดูราบรื่นดี ใครคิดอยากเปลี่ยนงานก็สามารถเปลี่ยนได้เลย ไม่มีปัญหา โดยรวมถือว่าดวงการงานดีเลยในช่วงนี้เลขมงคลให้โชค สองสี่ สองแปด สี่แปด และ สี่แปดสี่ ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ